โอเค เดี๋ยวเราจะมาทดลองการทำงานของเครื่องจ่ายดินสอตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องที่ทำหน้าที่จ่ายดินสอนะครับ จะเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับ เอาไปกดปุ่มจ่ายดินสอหรือทำที่ขายดินสอหยอดเหรียญได้นะครับ ตัวนี้ แล้วแต่เอาไปประยุกต์ใช้เลยครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นโมเดล สาม ดี Print นะครับ เป็นงานปริ้นสามมิตินะครับ จะมีชิ้นส่วนปริ้นสามมิติ แล้วก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นอะคริลิกนะครับ ถอดได้นะครับ ถอดได้นะครับ อะคริลิกใส ใส่ดินสอไปก็จะเห็นเลยครับ เป็นดินสอแบบไหนยี่ห้อไหนนะครับ แล้วก็จะมี servo นะครับหนึ่งตัวติดด้านข้างแบบนี้นะครับ คอยหมุนช่องนี้นะครับ โอเค ตัวนี้ผมทำมาจะใช้ได้เฉพาะที่เป็นดินสอประมาณนี้นะครับ ก็คือจะเป็นดินสอที่ขนาดเท่ากันทั้งลำตัวนะครับ ไม่ไม่มีฝานะครับ ขนาดเท่ากันทั้งลำตัวนะครับ ก็จะเป็นรุ่นแรกนะครับ เอาประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวลองเติมดินสอกันดูนะครับ เติมดินสอก็ง่ายๆครับ อยู่ชั้นข้างบนนะครับ เติมยังไงก็ได้นะครับ แต่ว่าแนะนำนะครับ ตัวนี้ผมจะเติมให้มันสลับข้างกันนะครับ สลับด้านยางลบนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ จะเติมด้านเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่าแบบนี้จะจ่ายของได้ดีกว่า ไม่ค่อยติดขัดอันนี้ก็ใส่ได้ประมาณ อันนี้ที่ผมซื้อมา สิบสอง แท่งนะครับ ก็คือแพ็คนี้ สิบสอง แท่งโหลหนึ่งก็จะระดับอยู่ประมาณนี้ น่าจะได้อีกประมาณแท่งสองแท่งครับ ก็จะได้แบบนี้ เวลาขาย โอเค เดี๋ยวลองการทำงานนะครับ การทำงานตัวนี้ผมจะให้ทำงานต่อเนื่องนะครับ ก็คือหมุนจ่ายสินค้ารับสินค้าจ่ายสินค้ารับสินค้านะครับไม่ต้องกดปุ่มไม่ต้องอะไรนะครับ อันนี้คือทดลองการทำงานเนาะ โอเค เดี๋ยวลองเสียบไฟดูนะครับ สายเซอร์โวผมมันหลวมๆนิดนึง แป๊บโอเคได้แล้ว ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมทำเป็นขานะครับ เอาไว้ใส่น็อตได้เลยนะครับ เวลาเราทำตู้ก็จะเว้นเฉพาะช่องนี้นะครับ ก็คือจะเป็น แผ่นตู้นะครับ แล้วก็แปะหน้าตู้ได้เลย ตัวนี้เป็น เอาไว้ยึดน็อตนะครับ สี่ตัว ครับ ก็ประมาณนี้ครับ